สองทีมนี้ แข่งสองนัดมาก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมาด้วยกันทั้งคู่ครับ เริ่มจากทางฝั่งของ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อนเลยครับ มีหมายเลขสองครับชายวิชาชุ่มสวัสดิ์ครับเป็นกัปตันทีมครับหมายเลขห้าศิรดนัยแสงงาม ขณะที่ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ มีหมายเลขหนึ่งครับธนัทดุลยศิลาธรรมครับเป็นผู้รักษาประตูครับหมายเลขสองอาทิตย์บัวงามหมายเลขสามนิพิษพลวิเศษลาครับในรอบต่อไปของกลุ่มนี้ เอาครับเกมครึ่งเวลาแรกครับเริ่มครับ ทางฝั่งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับในชุดสีม่วงเกงสีขาวครับ ขณะที่ มหาวิทยาลัยมหิดลครับในชุดสีขาวกางเกงสีขาวครับ เปิดพุ่งพุ่งขึ้นมาเอาครับจังหวะสอดขึ้นมาของ อาทิตย์บัวงาม ดึงจังหวะแล้วย้อนคืนหลังมา แล้วพยายามจะไปเองครับ นั่นของอัธพลอัธพลเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษ ยังโดนคิสกาได้แถวสองหวดสวนเลย โอกาสทักทายจากลูกยิงไกลครับของมหิดลครับ บอล มักเข้าทางของ นพคุณเลยครับซัดไกลเลยเบิร์นออกไปที่ชานวิชาครับ แล้ว <laughs> ดึงหลอกได้ แล้วยิงไกลเลย <laughs> ไม่ตรงกรอบครับ เอาครับมีจังหวะยิงไกลเห็นบ้างครับทางด้านของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดูภาพช้านะครับจังหวะยิงไกลครับ บอลตรงนี้ก็พลิกได้แล้วเลือกวางข้ามมาเลยครับให้บัสเมีย บัสเมีย จี้เข้าหาบัสเมียเข้าขวากดเลยแล้วหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห เอาแล้วครับประตูของมหิดลครับบัสเมีย โอ้ยิงประตูให้กับ มหิดลครับขึ้นนำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับหนึ่งต่อศูนย์ โอ้โหแล้วนี่ครับโชว์สเต็ปหน่อยครับโอ้โห ดูภาพช้าครับจังหวะหยอดข้ามมานิโซโล่เองเลยครับจับบอลได้จี้เข้าใส่แล้วยิงหักข้อเสาแรกครับ ดูอีกทีครับ จังหวะเปิดมาบัสเม จับก่อนครับ โยกเข้าขวาแล้วยิงหักข้อเข้าไปครับเสาแรก ว่าเสียงเป็นปกติหรือยังครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ เดี๋ยวทีมงานจะได้แก้ไขให้ครับ แล้วโดนกระแทกก่อนครับตรงนี้ เล่นสั้นมาครับพยายามจะพลิกไปแล้วจ่ายต่อเอาครับยานทัศน์ยานทัศน์สองเองแล้วครับ สองศูนย์ครับโอ้โห ลูกนี้นี่ซัดสวยงามจริงๆครับของมหิดล ดูภาพช้าครับจังหวะนี้ใน ทางด้านของยานทัศน์ครับโอ้โหตะบันด้วยขวาครับ จิ้มให้สั้นๆครับยานทัศน์ แต่งเข้ามาแล้วก็ ตะบันลูกนี้นี่ เรียบร้อยเลยครับ ไหลมาครับชานิน แล้วตรงนี้ถึงทางอาทิตย์ด้วยครับอาทิตย์มองในกรอบอาทิตย์ ไหลมาบาสมีบาสมี ยกมาตรงนี้จับได้แล้วยิง สามศูนย์ ครับ โอ้โหสกอร์ไหลเลยครับสามต่อศูนย์ โอ้โหทาง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้มาเสียประตูติดติดกันครับ โอ้โห อัตพลแสงทองครับทำประตูให้กับไม่โดนครับ คือนำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สามศูนย์ ครับโอ้โหนี่ดูครับจังหวะยกของบัสเมนี่หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ของเขาครับวันนี้ โอ้แล้วยิงเข้าไปครับอัตพล ดูอีกทีนะครับบัสเม เห็นนะครับชี้ขออยู่แล้วครับแล้วยกมาให้เลยครับเกี่ยวได้แล้วก็ แปะเข้าไปครับ ได้ทุ่มนะครับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ต้องกลับมาอยู่ในเกมตัวเองให้ได้ก่อนครับ อ้าวแล้วโดนจิ้มไปเอาเก็บบอลมาเข้าทางของธนาธนาติดเครื่องมาธนา ต้องย้อนคือหลังมาก่อน ชี้ให้เพื่อนขยับขึ้นไปครับฝากให้วิเศษ วิเศษ วิเศษยังไปต่อได้ครับวิเศษ วิเศษจิ้มออกมา ให้ภูริเดชภูริเดชยิงเลยครับยังปัดได้แล้วจังหวะตามซ้ำไม่ได้ครับธนัท โอ้ จังหวะนี้ครับของทางภูริเดชครับลองปั่นดูแล้วด้วยซ้ายก็ยังไม่หนีตัวธนัทเท่าไหร่ครับแล้วรับกระชอกมานี่เกือบโดนซ้ำเหมือนกันครับ ถ้าอยากดูตารางคะแนนเนี่ยก็ในเพจ Facebook เลยครับของ U Champions Cup สองพันยี่สิบห้า ครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วผู้สินครับเป่าจบครึ่งแรกเลยครับที่สนามกีฬามทรธัญบุรีครับ โอ้ครึ่งแรกถือว่าเหลือเชื่อเหมือนกันครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตามหลังมหิดลศูนย์ประตูต่อสามครับกลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับฟุตบอลช้าง U Champions Cup สองพันยี่สิบห้า ในกลุ่ม A ครับนัดที่สามโอ้ตัดกับตัดมาเนี่ย เริ่มมาเชียงใหม่ โอ้โหสุดท้ายจ่ายพลาดแล้วครับแล้วไปเข้าทางบัสเมียครับ โอ้นำอยู่ สามศูนย์ ครับครึ่งแรกแล้วตรงนี้บัสเมียติดเครื่องมาบัสเมียไม่ได้ครับ บอลยาวขึ้นมาเลยครับ ตัดมาตรงนี้อ้าวยิงเข้าไป สี่ศูนย์ ครับ โอ้โหแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับเกมรับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่ไปเหม่อกันหมดครับคิดว่า จะล้ำหน้าครับโอ้แล้ว สี่ศูนย์ เลยครับ โอ้ดูอีกทีครับเนี่ยครับจังหวะหลุดมาแล้ว ซัดเข้าไปครับ ดูอีกทีครับ เนี่ยครับจังหวะตรงนี้ แล้ว ประตูที่สองแล้วครับของทางยานทัศน์ครับ ธนัทครับ เจอไล่บีบมายังแกะออกมาได้ครับที่อาทิตย์ อาทิตย์ยกขึ้นมาเลย แล้วเตชภพจะพลิกไปแล้วตรงนี้ <laughs> ตัดมาได้แล้วตรงนี้ แตะหลบธนัทเรายังไม่ได้ยิงต้องย้อนมาบาสเมแต่งก่อนบาสเมล็อกมาเข้าซ้ายยิงแล้วยังมีตัวยืนคุมเส้นอยู่ครับโอ้โหยังไม่มาลูกที่ห้าของมหิดล โอ้โหทางนี้เนี่ยศิรัตนัยครับที่ยืนเป็นตัวสุดท้ายครับดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะนี้บาสเมียโยกมาแล้วกดเลยครับบอลนะผ่านธนัทแล้วแต่ไม่ผ่านศิรัตนัยครับโอ้ยืนคุมเส้นได้ครับ เมื่อวะเมื่อเกมที่แล้วครับยิงไปหนึ่งประตูนะ โอ้แต่แมตช์นี้นี่โอ้ รูปเกม มันยากจริงๆเลยครับแล้วตรงนี้สไลด์ สไลด์คืนของเตชะภพเตชะภพหักย้อนมาในกรอบยังเคลียร์มาได้แล้วภูริเดชไม่ปล่อยบอลออกแต่ผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ ก็จบเกมไปนะครับ ก็เป็นทางด้านของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่แพ้ให้กับทางมหาวิทยาลัยมหิดลไปนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับก็สี่ประตูนะครับวันนี้ของมหิดลนะครับได้ประตูจากทางด้านของบัสเมียเหลมปางนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ ยานทัศน์ครับ ทำประตู สองศูนย์ ประตู สามศูนย์ ได้จากอัธพลนะครับแล้วประตูปิดกล่องครับจากยานทัศน์ครับทำให้ มหิดลครับเอาชนะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้สี่ต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับ